สวัสดีครับผมโอ้โหวันนี้นี่รถนี่หลากหลายเลยทีเดียวนะฮะเป็นรถสาย budget ครับคุณผู้ชมวันนี้สี่คันนะครับราคาเร้าใจทุกคันแน่นอนนะเดี๋ยวมาเปิดราคากันนะฮะสภาพรถนะครับผมมีหลากหลายมากๆนะฮะตั้งแต่ วันนี้เนี่ยมีแบบ restore ใหม่กริปทั้งคันอย่าง Click หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยอันนี้ restore เลยนะครับอันนี้รถมือเดียวนะครับอันนี้ไม่ได้ restore อันนี้เดิมๆสวยนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้นี่คือริ้วรอยรอบคันนะครับไม่ restore ไม่ได้อะไรแต่ราคาดีมากๆนะครับกับอันนี้นะครับจะเป็นเกรดรถที่เป็นอ่า turn หน้าร้านนะครับรถมือเดียวเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะครับเป็นตัว เอ บี เอส ด้วยนะฮะแต่เป็นรถเกรด turn หน้าร้านก็ถือว่าสวยชุดสีเดิมไม่ได้ทำสีนะครับแล้วของแต่งที่ให้มาก็ให้ไปหมดเลยด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่าเรียกได้ว่าจัดเต็มให้นะครับผมราคาดีทุกคันแน่นอนนะคุณผู้ชมนะมาไล่กันเลยแล้วกันนะครับผมตั้งแต่ตัวนี้กันก่อนเลยสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่ะไล่จากตัวตัวที่ถูกที่สุดก่อนแล้วกันนะไล่มาเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะบอกราคาเป็นแต่ละคันไปให้ก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้ Scoopy i นะครับคุณผู้ชมนะเป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะครับคนคันนี้รถมือเดียวด้วยแต่ว่าคันนี้นะคุณผู้ชมเครื่องดีทุกอย่างดีหมดแต่ภาษีขาดเกินสามปีซึ่งแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหหลายคนกลัวว่าเฮ้ยมันจะอะไรยังไงได้ไหมจะบอกว่ามันโอนเหมือนปกติทั่วไปเลยนะครับแต่คันนี้ให้ราคาแบบพิเศษสุดๆนะคุณผู้ชมบอกได้เลยฮะว่าคุ้มที่จะเอาไปทำเองแน่นอนนะครับผมนะอ่ะเอาไปโอนเหมือนโอนปกติเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็คือการจดทะเบียนใหม่เลยนะครับได้เป็นเลขป้ายทะเบียนอาจจะเดิมหรืออาจจะใหม่ไปเลยทีเดียวนะครับคันนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้มีการเก็บสวยอะไรใดๆทั้งสิ้นชุดสีเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามีริ้วมีรอยจากการใช้งานมีเก็บงานให้บางส่วนที่เป็นการใช้งานใครที่แบบอยากได้รถราคาไม่แพงนะฮะคันนี้โดนแน่นอนนะครับปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับก้านเบรกเปลี่ยนให้ใหม่กระจกเปลี่ยนให้ใหม่เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับผมนอกนั้นเนี่ยแทบจะเดิมหมดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยชุดส่งชุดสีมีรอยคันนี้ตีให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นขนแมวเป็นอะไรอันนี้คือเดิมให้เป็นทั้งหมดเลยอันนี้เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับเครื่องดีมากๆคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่านะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะ แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็มากำสตาร์ท นี่ฮะคุณผู้ชมทีเดียวติดนะครับรู้สึกถ้าจำไม่ผิดในรายการเนี่ยคันนี้เปลี่ยนหัวฉีดให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมใหม่ๆเลยนะ อ่าตรวจเช็คกองปั๊มติ๊กอะไรพวกนี้ให้หมดแล้วแล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ บิดมาบิดมาเครื่องดีมากคุณผู้ชมแล้วได้ตัวท็อปล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นแม็กแท้นะเป็นยาง tubeless นะครับดอกยางยังเหลือพร้อมใช้งานเป็น Combine brake อีกต่างหากนะครับปั๊ม Nissin สอง pot มาพร้อมกับ Combine brake ระบบไฟสมบูรณ์นะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบเป็นฮาโลเจนนะอ่าหลอดไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวาติดครบทั้งหมดนะครับผมด้านหน้าด้านหลังติดครบใครที่แบบเออเน้นใช้งานไม่ต้องสวยอะไรมากมายนะครับผมเน้นขำๆถูกๆแต่ว่าเอาไปใช้งานได้จริงนะครับคันนี้จัดไปได้เลยนะฮะตรวจเช็คเบรกอะไรพวกนี้มาให้หมดเรียบร้อยนะครับโอ้โหเบรกนี้แน่นเติบรู้สึกจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดเนาะเออเนี่ยใหม่เลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมแข็งสวยแข็งเดิมเครื่องดีด้วยเห็นไหมฮะประเก็นเดิมยังอยู่เลยคุณผู้ชมเออสภาพใหม่ใช้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาไม่แพงครับคุณผู้ชมครับผม ปกติแล้วเนี่ยผมจะขายตัวนี้อยู่ประมาณสองกลางๆนะถึงสองปลายเลยทีเดียวถ้าสวยๆนะครับคันนี้เนี่ยคุณเอาไปจดใหม่เนี่ยประมาณพันพันหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับผมผมขายราคาแค่เพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมเครื่องดีเปลี่ยนหัวฉีดให้หมดนะครับสวิตให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีริ้วมีรอยรอบคันนี่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องริ้วรอยเน้นเอาไปใช้งานไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวหรือไปเรียนนะฮะน้องๆนักศึกษางบไม่ต้องแพงมากถูกกว่ามือถือเครื่องหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีครับกรุงเทพปริมณฑลนะฮะจัดไปนะครับผมคันนี้คันที่หนึ่งนะฮะอ่าประหยัดน้ำมันหัวฉีดนะครับรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะฮะอัตราบริโภคน้ำมันประมาณยี่ประมาณสี่สิบโลลิตรนะครับโดยประมาณนะครับรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะฮะน้องๆนักศึกษาเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมใช้นะครับคันแรกไป สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ได้ล้อแม็กแท้นะครับผมไปไปต่อคันที่สองนะครับเป็น Aerox นะตัวนี้เป็น AeroxR ด้วยแล้วรู้สึกว่าคันนี้จะรถมือเดียวด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่าคันนี้รู้สึกจะรถมือเดียวด้วยนะฮะอ่ะคันนี้เดี๋ยวเช็คเอกสารให้ชัวร์อีกทีนึงนะครับจะได้คุยกันรู้เรื่องนะเออปึ๊บอ่ารถมือเดียวนะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะคุณผู้ชมนะตัวนี้เนี่ยนะครับผมอ่าสภาพเดิมทั้งคันชุดสีไม่ทำเลยด้วยนะครับนี่นะฮะมันจะมีแบบริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมบอกผมเองเลยนะว่ามีเคลมไมล์มารอบหนึ่งนะครับก็แต่ก็จำไมล์ไม่ได้นะฮะก็ตีซะว่าตอนนี้มันไมล์มันประมาณหมื่นหนึ่งนะครับอ่าแกบอกว่าน่าจะประมาณหมื่นกว่าโลเหมือนกันนะครับคร่าวๆเท่าเท่ากับว่าอันนี้ให้ตีก็ประมาณ สองสามหมื่นโลนะครับรถคันนี้อยู่ในสภาพ สองสามหมื่นโลแต่ว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยบอกหมื่นกว่าโลก็เชื่อนะคือเขาดูแลมาสภาพดีนะฮะท่อเดิมสวยนะครับผมไม่ผ่าด้วยนะอ่าคอท่อก็เดิมนะครับมีใส่ตรงนี้ของแต่งมาหน่อยนึงโช้คเดิมของตัวซีรีส์ R จะได้เป็นตัว sub tank อยู่แล้วยางหน้าหลังก็เปลี่ยนมาได้ไม่นานดอกเหลือเยอะมากคุณผู้ชมรถมือเดียวนะครับชื่อบุคคลด้วยนะจะมีตำหนิก็คือตรงฝั่งนี้ครับแข้งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมีด่างมีมีอะไรบ้างแต่ก็เก็บงานให้ดูสะอาดตาเรียบร้อยนะครับสำหรับพวกกรองนะไม่ใช่แข้งหมายถึงกรองนะครับอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาดูนี่สวยไหมครับเออผ้าเบรกยังเต็มๆอยู่เลยนะเนี่ยนะเออไหนลองกำเบรกหน่อยดิเฮ้ยหูผ้าเบรกยังเต็มๆอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับพร้อมใช้งานด้วยนะผมเปลี่ยนเอ่อปลอกแฮนด์ให้ใหม่นะครับผมปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ตรวจเช็คชุดข้างอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมมาสตาร์ทรถกันนะ อันนี้กำซ้ายกำกำขวาได้เลยทีเดียวติดเห็นไหมครับเครื่องเงียบเงียบนิ่มๆคุณผู้ชมเดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดู โอ้โหเป็นไงนิ่มไหมฮะอ่า พร้อมใช้งานครับคุณผู้ชมครับแค่นี้เลยนะฮะไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำติดครบเป็น แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับตรวจเช็คมาให้หมดแล้วนะ เออราคาดีมากนะครับคุณผู้ชมรถ ได้ Aerox เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีมีวาล์วแปรผันด้วยนะฮะเราขายในราคาไม่แพงนะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทพอคุณผู้ชม สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นี่ราคาอย่างกับ Scoopy เลยนะครับผมเรียกได้ว่าถูกมากคุ้มสุดๆได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีได้วาล์วแปรผันนะครับสามสามเก้ารถมือเดียวคุณผู้ชมขี่แบบชิลๆแล้วอะไหล่ Yamaha มีเยอะแยะไปหมดเลยสภาพรถก็ดีใช้ได้ด้วยนะครับ สาม สาม เก้า รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลเช่นเดียวกันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ให้แล้วนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมไปจบไปคันที่สองนะครับผมต่อไปมาเป็นคันที่สามนะครับตัวนี้ restore ใหม่ทั้งคันนะครับสีเดิมรู้สึกจะเป็นสีเทานะอ่าแต่ว่าคันนี้เนี่ยด้วยความที่ไหนๆก็เขาโรงงานบอกว่าจะ restore ทั้งที restore เป็นสีใหม่ไปเลยเป็นขาวแดงตัวนี้นี่ขายดีมากๆคุณผู้ชมตุ้มไปแฮนด์แกหามาใส่เป็นสีแดงให้ด้วยอ่ะนี่นะฮะถือว่าสวยมากนะครับผมสีเป็น ทู เค ทั้งระบบยางนี่แกใส่ของใหม่ให้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะฮะสภาพโดยรวมถือว่าสวยใช้ได้เลยโช้คหลังติด วาย เอส มาก็ให้ไปด้วยไม่ได้ถอดออกนะครับยางหลังนะครับโอ้โหสันกลางยางยังอยู่เลยคุณผู้ชมยางใหม่มากนี่แล้วมีตัวมือลิงแต่งด้วยนะครับผมมาดูสภาพตัวเครื่องกันดีกว่าโอ้เขาให้กุญแจรีโมทมาสองอันคุณผู้ชมปกติทำเพิ่มดอกเป็นพันนะคุณผู้ชมนะอ่ากดตรงนี้นะครับปลุกนี่ปลุกเขามาปุ๊บเปิดมาปุ๊บนะฮะหน้าไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลแต่อย่างที่บอกนะครับว่ารถ restore ไม่ได้การันตีนะครับแต่มีสิทธิ์จะเป็นแท้อยู่อยู่แล้วนะครับเครื่องดีเครื่องเงียบและนิ่ม โอ้โหคุณผู้ชมผมบิดให้ดู บิดติดมืออ่ะเออบิดมาควันไม่ขาวอ่ะดู อ๋อมีเสียงป้ายทะเบียนนิดหน่อย นะครับผมเครื่องดีมากๆคุณผู้ชมระบบไฟเลี้ยวนะฮะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับไฟท้ายไฟเบรกอะไรพวกนี้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำก็เป็น แอล อี ดี นะฮะอ่ะมาให้ดูกันในตรงนี้นิดนึงสภาพคันนี้ผมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผมถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ด้วยนะไฟเลี้ยวนี่นะฮะติดครบหมดทั้งซ้ายทั้งขวานะเปิดราคาไม่แพงหรอกครับคุณผู้ชมใครที่ชอบนะฮะ Click หนึ่งร้อยห้าสิบเอาง่ายๆนะ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยโฉมเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยเขายังขายกันสามกลางสามปลายนะครับคุณผู้ชมแต่นี่ได้ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบได้กุญแจ keyless ได้ล้อแม็กเป็นของเขาเองนะฮะอ่าได้โช้ค วาย เอส ด้วยผมขายแค่เพียงแค่นี้ครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เอาไปเลยครับรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับจัดไปได้เลย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทได้ Click หนึ่งร้อยห้าสิบกุญแจ keyless ครับผมจัดไปฮะต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็น Click หนึ่งร้อยหกสิบนะครับถ้าคันนี้จำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะของแต่งก็ให้ไปแบบเจ็ดเต็มจริงๆแล้วที่สำคัญเลยนะรถมือเดียวซื้อสดด้วยนะครับแต่เป็นรถแบบ turn หน้าร้านมานะสภาพโดยหลักโดยรวมสวยนะครับมีของแต่งมาด้วยมีตำหนิไหมมีเพราะว่าชุดสีเดิมโรงงานนะครับไม่ได้ผ่านการ restore นะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบริ้วรอยตามการใช้งานผมว่ารับได้นะให้อภัยได้แล้วสภาพถือว่าดีใช้ได้เนี่ยขนาดตรงนี้ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนี่ฝากระปุก เอช ทู ซี แท้ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นตัวท็อป เอ บี เอส นะครับมีดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังแล้วก็นี้ฮะมีตัว ซี บี จี ตัวสปอตไลท์นะครับใส่กล่องหลังมาให้เรียบร้อยเบาะแบนยงทรง robot ตัวนี้หลายพันนะครับผม อี เอส พี Plus ตัวใหม่ล่าสุดยาง Pirelli Diblo Rosso อีกต่างหากคุณผู้ชม Pirelli Diblo Rosso นี่หูนุ่มหนึบเลยนะฮะอ่าต้องเรียกได้ว่าใครหาใช้งานอยู่นะตัวนี้พร้อมออกทริปได้เลยทันทีนะครับผมแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดตัวสปอตไลท์มาให้ด้วยเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าโอ้ตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยแต่รถอ่าโทษทีต้องกดตรงนี้ <laughs> นะครับผมแต่ถ้าเป็นรถที่แบบ turn หน้าร้านเราก็ไม่การันตีเรื่องเลขไมล์อยู่ดีนะครับแต่ว่า มีสิทธิ์จะเป็นแท้สูงมากครับคันนี้นะวิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างเครื่องนิ่มกันขนาดไหนนะ โอ้นี่ทีเดียวติดเลยนะครับสดมากแล้วก็นี่ฮะอันนี้เป็นเสียงกล่องนะเพราะว่าติดกล่องหลังมานะครับผมเวลาตอนสตาร์ทจากรถเครื่องเย็นๆเนี่ยเนี่ยเครื่องเย็นขนาดนี้เนี่ยผมขนาดสตาร์ทแล้วผมยังเอามือแนบอย่างนี้ได้อะคิดดูนะฮะมันก็จะเร่งรอบให้สูงขึ้นก่อนแล้วค่อย drop รอบลงทีหลังนะครับอันนี้เป็นปกตินะนี่อ่าให้ดูเลย ควันไม่ขาวล้อไม่แกว่งนะครับผมโอ้อันนี้เป็นน็อตสแตนเลสด้วยนะคุณผู้ชมนะอ่ะแล้วก็นี่ฮะใส่ Revolution นะครับผมเป็นตัวกันหม้อน้ำกาดหม้อน้ำแท้นะฮะเออสภาพดีใช้ได้เลยนะครับมาดูระบบไฟนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับโอ้โหไฟตรงนี้ก็ติดด้วยนะแล้วก็ไอ้ไฟตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองหน่อยสิ นะฮะเปลี่ยนสีได้ไหม อ่าหรือว่าอ่ะสมมุติปิดตรงนี้ไป อ่านี่เห็นไหมเปิดแต่ไฟเหลืองเปิดแต่ไฟขาวก็ได้แยกได้อีกต่างหากนะครับ rack ท้าย Triple S นะครับเฉพาะ rack อย่างเดียวพันหนึ่งแล้วมั้งฮะโดยประมาณนะครับแล้วก็ crash bar เนี่ยตลอดรอบคันยกให้ไปหมดเลยนะครับเครื่องดีเครื่องสดบิดให้ดู แหมโอเคนะครับผมตัวนี้นะฮะราคาก็ไม่แพงเช่นเดียวกันปกติแล้วคุณเห็นคลิกร้อยห้าเอ้ยร้อยหกสิบใช่ไหม เอ บี เอส เนี่ยเขาขายกัน ห้าหมื่น กว่าใช่ไหม อันนี้มีของแต่งด้วยมีสปอตไลท์มีกล่องหลังแล้วรถค่อนข้างจะสวย ล้อเป็น Pirelli ด้วยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมขายตัว เอ บี เอส ตัวท็อปสุดปียี่สิบสองในราคาแค่เพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชม สี่เก้าเก้า รวมส่งให้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีนะฮะและทุกคันตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike มาให้เรียบร้อยนะครับยกเว้นรถ restore จะเป็น สามสิบ จุดจากทาง Wolfper Bike นะครับและโรงงานนะฮะเท่านั้นไม่พอครับบริการที่สามนะฮะกรุงเทพปริมณฑลมีศูนย์มีบริการแบบ on-site service นะครับรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางและ on-site service คือถ้ามีปัญหาอะไรเรามีทีมงานไปถึงหน้าบ้านนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยแก้ไขตรงนั้นได้แก้เลยถ้าแก้ไม่ได้รับกลับมาแก้ให้และเอากลับไปส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับกรุงเทพปริมณฑลก่อนนะฮะนอกนั้นต่างจังหวัดก็เหมือนเดิมนะครับรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางเช่นเดิมนะครับไม่มีการตัดรับประกันแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเพิ่มขอบเขตการรับประกันให้เพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้นเองนะฮะใครหาคันไหนอยู่ให้เร็วให้ไวจบจองกันให้ไวเลยนะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนนะและสำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนบางทีห่างกัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งเลยก็มีนะครับผมให้ราคาสูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติรวดเร็วฉับไวนะครับและบริการถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรเราซื้อรถทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมนะและให้ราคาสูงด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับและที่สำคัญคุณไม่ต้องแบกรับเรื่องมิจฉาชีพเลยเพราะว่าเรามีทีมงานระบบปิดไปถึงหน้าบ้านเอาเอกสารไปให้เซ็นนะครับสบายใจหายห่วงได้แน่นอนวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ ไม่อยากโดนโกงจากการซื้อขายมอเตอร์ไซค์นะครับผมฟังทางนี้ก่อนเลยนะฮะเรารับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงด้วยนะครับจากร้าน Wolfper Bike นะครับผมนะไปถึงที่มีพนักงานของเรานะครับเตรียมเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับรถทุกคันเนี่ยมันมีเล่มเขียวถูกไหมครับเอกสารราชการทุกอย่างก็จะเป็นของลูกค้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เอกสารจะต้องรัดกุมจะต้องมีลายเซ็นที่ถูกต้องจะต้องมีการเขียนกำกับที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานของเราไปดูแลคุณถึงหน้าบ้านในการซื้อและการขายนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอนนะฮะเวลาจะขายรถทั้งทีไม่ใช่นึกจะขายใครก็ขายได้บางทีขายไปแล้วอาจจะเกิดความพะวงใจอาจเกิดความกังวลใจก็ได้ถูกไหมครับผมเรามีทีมงานของเราไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านและนี่ครับคือผลลัพธ์ครับคุณผู้ชมนี่คือลูกค้าที่ขายมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะว่ามีรถคันเข้ากันมากมายขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งซื้อทั้งขายสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมมีการ service มีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะฮะคอยติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม